สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสายชนคนบ้านๆอีกแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนแตงกวา ตอนนี้ได้ข่าวว่าโกอินเตอร์แล้วครับ เอาสินค้าไปขึ้นห้างแล้ว เดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ เฮ้ยลุงไปไหน สวัสดีครับ มาชมสวนแตง
อ๋อชมไปครับ
แล้วลุงไปทางไหนลุง ลุงที่ปลูกอ่ะ ลุงสวัสดีอีกรอบหนึ่งลุง เอ๊ะเป็นเสียแล้วนะ เป็นเสียแล้วเดี๋ยวนี้ลุงน่ะ
ทนแดดทนฝนดูที่หมวกไม่ใส่
มันจะไปไข่อะไร ยิ่งใหญ่ยิ่งให้น้ำเยอะ ให้น้ำสม่ำเสมอ แต่ช่วงนี้ให้น้ำมันน้อยนะแตงมันเล็ก
เฮ้ยน้ำลุงเยอะแยะข้างในป่า
เดี๋ยวจะไปสูบมันนั่นแหละลงมา
ครับข้างในป่าเยอะแยะมีใครว่าหรอก ใครว่าไล่เตะแม่งเลย
ไม่ว่าไงสระหลวงเนาะ
ตอนเขามาขุดดินเอามีใครว่าเลยเนาะ
อืม
นี่ว่างๆเลยแวะมาดูสวนลุง ได้ข่าวว่าขึ้นห้างแล้ว
ส่งไปแล้ว
ทีนี้เขาก็เอาตลอดแล้วเนาะ ทีนี้เขาก็สั่งตลอด
เขาก็เอาตลอดนั่นแหละมีไม่มีของให้เขาแค่นั้นเอง กี่วัน
ขอให้มีของให้เขา
ก็วันละตันโกวันตันโกอะไรไปเถอะ
วันละตันจะเอาอะไรอีกเนาะ สบายครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ4 ไร่กว่า5 ไร่มั้ง สองแปลงเนี่ย
ไร่กัว
4 ไร่กว่า ทำรายได้ได้เยอะครับ ลูกหลานไม่ต้องไปไหน ช่วยพ่อแม่ทำสวนอยู่บ้าน สบายๆรายได้งามๆพอได้ค่าเหล้าค่ายาบ้าง <laughs> อันนั้นเป็นกิจวัตรอยู่แล้วเนาะลุง ขาดไม่ได้
แล้วมันธรรมดา
ธรรมดาใครจะว่าอะไรก็ว่าไปอย่าโลกสวยก็แล้วกันเนาะ กินก็เรื่องของเรา <laughs> เมาก็เรื่องของเราตังเราอ่ะ ไม่งั้นเขาจะผลิตมาทำไมเราอ่ะ ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูแบบ สดๆถึงไร่เลยครับ ดูการออกลูกของเขาครับแตงพันธุ์นี้ ทุกข้อครับ ไม่มีข้อไหนว่าไม่ออก เจ้าของเก็บตั้งแต่เช้า
เริ่มเก็บแบบเว้นไว้ก่อนมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เก็บวันละตัน
วันนึงประมาณแล้วล่ะครับประมาณตัน
วันเว้นวัน
เก็บทุกวันแหละครับแต่ว่า2 วันเขาจะมาเอาทีหนึ่งแต่ว่าลูกไหนเรา มันไม่ค่อยใหญ่มากแล้วก็เว้นไว้ก่อนแล้วค่อยเก็บพรุ่งนี้
เป็นชุดมัน
ครับ
ปลูกครั้งหนึ่งจะเก็บกี่วันครับเนี่ยจะกี่วันจะหมดชุดอ่ะ
20 กว่าวันครับเกือบเดือนกัน
เกือบเดือน
ครับ
อยู่ที่คนดูแลด้วย
มีคนดูแลด้วยครับ
ถ้าดูแลดีก็เก็บได้นาน
นี่เป็นอาชีพที่สุจริตที่ ตังดีที่สุดครับตอนนี้ แถวบ้านเรากลัวไม่มีที่ขาย
ใช่
ต้องกลัวอะไรทำได้แล้วทุกวัน มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรก็
ชุมประชาคมหมู่บ้านหลายรอบแล้วจะทำอะไรก็กลัวขายไม่ได้
นี่มันอยู่ในมือถือหมดทุกวัน
ไม่มีใครทำอะไรเลย
ขนาดผมไม่ได้ปลูกนะผมยังเข้าไปเป็นสมาชิกหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
กลุ่มเลี้ยงวัวกลุ่มเนี้ยผมเข้าไปหมด ถ้าเรามีเราก็เอาไปขายได้
ครับ
จาก เมื่อก่อนแกลงทุนเล็กๆเองทำเล็กๆเดี๋ยวนี้ได้ขึ้นห้างแล้วครับ ผลผลิตค่าตอบแทนก็หายเหนื่อยอยู่ วันละ500 โลถึงตันหนึ่งนะ คิดเอาเองว่า ได้เงินเท่าไหร่ก็คิดเอาเอง ไม่ต้องคิดให้หรอกเนาะ <laughs> ครับ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนของลุง อีกรอบหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมช่องผม
แม้แต่เก็บผมยังไม่กล้าเก็บของเขาเลย
สวัสดีครับ
ถ้าเขาไม่บอกวิธีการ